พูดไหม ตอนนี้เรากำลังอัดประภาคารอยู่ มันเปลี่ยนสีได้ มันสวยมาก เวลาประมาณ ทุ่มกว่าๆสังเกตดีๆว่ามันจะเปลี่ยนสี มันจะเปลี่ยนสี เรามาตั้งแต่มันเริ่มสร้างจน มาสร้างเสร็จแล้ว อย่าแปลกใจว่าทำไมกล้องสั่นลมแรง เมื่อกี้กำลังลงไปเล่นมีคนมามีอุปสรรคเล็กน้อย แรงมากลม การกล้องฉัน นี่ดูความยาวดูความยาว อ่ะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้ว นี่ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่เปิดให้เข้าไปเพราะว่ามันไม่มีคนไปวันนี้ ลมแรงมากค่ะโอเคมาก อ่ะเดี๋ยวเราสีเขียวสีฟ้าสีฟ้าละ จะเขียวแล้วฟ้าอ่อนแล้วฟ้าอ่อนแล้ว แน่นอนกับลมมาก แบบไม่อยู่จริงๆ มันมีกี่สีนะเมื่อกี้ เหมือนจะมีเขียวฟ้าฟ้าเข้มฟ้าอ่อน เหลืองเออเขียวละเขียวละม่วง เหลืองแดงชมพูชมพูเอ้ยยังไม่เห็นชมพูเดี๋ยวเราดูชมพู แรงมากจริงสังเกตดีๆจะได้ยินเสียง มีสีส้มมีสีส้ม ตอนเรามาน้ำน้ำยังไม่มีเลยแดงละ โอเคแค่นี้แหละ